Global Warming ภาวะโลกร้อน เนื่องจากในปัจจุบันอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศบนโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากกิจกรรมในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศสูงขึ้น ก่อให้เกิดเป็นภาวะเรือนกระจก Greenhouse Effect ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตการณ์โลกร้อน ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาสำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรตระหนักถึง
วัตถุประสงค์ 1. ได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน 2. เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องภาวะโลกร้อนผ่านทางเว็บไซต์ 3. ได้ฝึกการจัดทำเว็บไซต์ขึ้น 4. ได้ฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอเผยแพร่ลง YouTube
ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. เลือกหัวข้อโครงงาน 2. ศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อในการจัดทำโครงงาน 3. ศึกษาโปรแกรมในการสร้างเว็บไซต์ และการตกแต่งเว็บไซต์ที่น่าสนใจ 4. สร้างและออกแบบเว็บไซต์ 5. ได้ฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอ 6. เผยแพร่ผลงาน 7. จัดทำรายงาน PowerPoint และโปสเตอร์โครงงาน 8. นำเสนอ ผลการดำเนินโครงงาน 1. ได้รับความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องสภาวะโลกร้อน 2. ได้ฝึกการจัดทำเว็บไซต์ 3. ได้ฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอลง YouTube 4. ได้สื่อที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน 5. มีผู้ใช้งานเว็บไซต์ 6. มีผู้เข้าชม YouTube และมีผู้ลงข้อคิดเห็น สื่อมีการใช้งานจริง สรุปผลการดำเนินโครงงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผู้จัดทำได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนมากขึ้น 2. ได้เว็บไซต์เป็นสื่อเผยแพร่ความรู้ 3. บุคคลที่สนใจเรื่องภาวะโลกร้อนได้ความรู้ที่ถูกต้อง 4. ได้ฝึกการจัดทำเว็บไซต์
เอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิงจะประกอบไปด้วย แหล่งที่มาของข้อมูล เว็บไซต์ที่กลุ่มของพวกเราได้จัดทำขึ้น และลิงก์ YouTube ค่ะ ภาพและรายละเอียดของโครงงาน นี่คือวิดีโอขณะที่กลุ่มของพวกเรากำลังจัดทำเว็บไซต์ให้ความรู้
นี่คือหน้าเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์ และสถิติผู้เข้าชมเว็บไซต์ ข้อมูล ณ วันที่ 24 ตุลาคม 2564 คลิป YouTube ที่สร้างแล้วนำมาใส่ไว้หน้าเว็บไซต์ และข้อคิดเห็นจากผู้ใช้งานค่ะ เว็บไซต์ มีผู้ใช้งานนำสื่อความรู้ไปใช้งานจริงจากคอมเมนต์หน้าเว็บไซต์ และเว็บไซต์มีการอ้างอิงเนื้อหาที่นำมาใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำเว็บไซต์ขึ้น และทางผู้จัดทำได้นำเว็บไซต์ที่ได้ไปเผยแพร่ทางช่องทางเฟซบุ๊กค่ะ จัดทำโดยกลุ่ม Happiness สมาชิก ดังนี้ค่ะ นางสาวกัญญรัตน์ มัญญเพชร นางสาว natthamon mueansutthiwong นางสาวพุทธิชาติ พลอาวุธ นางสาวสุภาพิษ ศรีกรีพุทธนะ ขอบคุณค่ะ